ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับรัน Capiterz TV นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Overwatch Gameplay กันนะครับ โดยเราจะเล่นเป็นตัว Genji ครับ ต้องรีบเลือกเดี๋ยวคนอื่นเลือกก่อนนะครับ โอ้มีคอมเมล11ด้วย รอครับรอ ทำไมรู้สึกว่าภาพมันแปลกๆวะ
ても妙理は捨てず。
นี่ครับงอ งออ รู้สึกสงสาร Genji นะครับ Genji ตัว nerf ตัว nerf ตั้งเยอะ
Man of your years, you look.
ไม่โดนโอ้โห เอาไม่ยิงเหรอวะ เข้าไปครับเข้าไปเข้าไป อืออืออือ อืออืออือเอาไปกินหลบก่อน อือ เดี๋ยวดิเฮ้ย เก็บเลือดก่อนครับ ไปตุยมัน ให้โดนหัวอือ เรียบร้อย อืออือ อืออือ อือ Genji Genji ไม่นี่มันไลฮาร์ดอ้าว เฮ้ย ได้ point บ้างเถอะฝ่ายนู้นมัน 43% แล้วน่ะเย็ด มาว่ะ
أنا
อือหืออือหืออือหือ อยู่ไหนวะ ยังไม่มีคอนตัตติ้งครับ บอกเพื่อนมาครับ อยู่ไหนวะ อยู่นี่กันหมดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง มา ตายอยู่วะตายอยู่วะ ทำไมไม่ตายกันสักคนเลยวะ มันเปิดดอกบีครับ อืออือ ตายแล้วโอ้โหดีว่าโหดมาก โซโล่เทพโลกา ยิงเหมือนมั่วมาก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนครับไปสู้ต่อ I am back in the fight อยู่ไหนกันหมดวะ โอ้โหชิป ยังรอด เดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้านกลับไซด์กลับไซด์ ตุยหลัง เดี๋ยวเก็บเลือดก่อน ไม่ต้องเก็บครับ เออตาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาไหนมาจากไหนยังรอด ตายครับตาย เร็วดิวะเรียบร้อย เก็บเลือดก่อน ดูจิมมาครับ ไม่มีวันหรอกไอ้หนู อยู่ไหนวะ เทเซอร์อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เกือบครับเกือบอยู่ไหนกันหมดวะ อะไรวะเนี่ย เอ้า เฮ้ยตาย โอเคครับ
First round lost.
อะไรวะ อุตส่าห์จะชนะแล้วเชียวโอ้ ไม่เป็นไรครับอีกสองตา ชนะอยู่แล้ว
To 1.
วี แดง that was close อะไรวะ ลืมครับลืมต้องสวัสดีเพื่อนครับ วินสตัน reporting ไหนวินสตันวะ
Let's shoot for a new high score.
เฮ้ยเฮ้ย บาสว่ะบาส มาใกล้ถึงเวลาครับ
1. Round 2. Capture.
เปิดดิ เออไปเฮ้ย เราต้องตุยครับ โอเคเรียบร้อย โห เฮ้ย ไปครับ ไปดิ เอออย่างนั้นแหละ ไม่โดน เรียบร้อย มีจังแรก เพื่ออะไรวะ ฝั่งนี้แน่นอนครับ อือ ตุยมันอย่างนั้นแหละ Come on อ้าว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตายแล้ว เฮ้ย เอาเหรอ เหมือนตานี้จะมาเกมดีครับ เฮ้ย My ultimate is ready ควรบอกไหม เรียบร้อย ตายหมด สวยงาม เฮ้ย ยังไม่ตายว่ะ ตายก็มั้ง โดนไปซะขนาดนั้น เอา สวยงามครับ อุ้ย ตายแน่อ้อตาย อืด เฮ้ย เฮ้ย มีคนอยู่ในพอยต์3คน เฮ้ย หนี หนี เก็บเลือด เก็บเลือด รอดว่ะ นูบ เฮ้ย ติด ที่ไหนกันวะ ไม่อยู่ละ โอเค ไปอยู่กับเพื่อนก่อนครับ ลืมเราไปหรือเปล่า ลืมเราไปหรือเปล่า ต้องการเลือดแป๊บนึง เดี๋ยวขอเลือด ลืมว่ามันคือวินตัน เอ้ย กดผิดอีกแล้ว มาริวจิน ริวจิน เอ้ย เอ้ย ลิงข้าง เอ้ย ลิงข้าง เอ้ย ลิงข้าง ลิงข้าง โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ดาว ตายหมดเลยเหรอ ไม่ละ มา ตายหมด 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 เข้ามากัน เข้ามา เย่ ยึดได้แล้ว97 98 99 Victory เออยังไม่ Victory ครับ ยังเหลืออีกตาหนึ่งตาตัดสินครับ Score 2-1 โหเกมนี้มันมากครับ เดี๋ยวอ่านเสร็จเล่นต่อ อย่า ลืมครับลืม ต้องฮัลโหลเพื่อน แล้วก็ต้อง งอ
Empty your mind. Focus on
ต้องทำอะไรวะพ่นสเปรย์ พ่น นี่ครับสเปรย์กระสูงครับ ลูซิโอเตรียมตัว เปิดเร็วไปไหม อยู่ฝั่งนู้นนี่ อาจจะเจอกันก่อนครับ ไม่อยากเจอ เข้าไซส์เข้าไซส์เดี๋ยวครับโอเคเลือดเต็มละ เองด้วยลืมไปแพ้ทางวินตัน เดี๋ยวมี Reaper เดี๋ยวเก็บเลือด ไปอยู่ข้างหลังครับ อยู่ไหนกันหมดวะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ2ตัว งอ ต้องการเลือดแป๊บนึงดิอันนี้ทิววิ่ง โอเคไม่ต้องละ เดี๋ยวมาแล้ว จังแรกจ้า อ้าวตายแล้วมาแล้วตายแล้วมาเร็วเค็มเร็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 ว อยู่ไหนกันหมดวะ Reaper อยู่ไหนอยู่นู่น เหมือนจะไปได้สวยนะครับ มันไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวปวด Reaper ก่อน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเข้าซ้ายเข้าซ้าย เดี๋ยวมันกระตุกอีกแล้วอ่ะ ขอเลือด อยู่ไหนกันหมดวะไม่อยู่ละโอเคดีถือว่าเป็นข่าวดีครับ ริวจินเรามาแล้วนะ ริวจินเรามาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวดิ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวดิ ก็ว่าใส่ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว
I require healing.
เดี๋ยวเก็บเลือด เฮ้ย เกลียดวินตันที่สุด หนีดิวะ หนีดิวะ เลือดเอือหกอ่ะ เฮ้ย มัน5-5แล้วเนี่ย ไม่ฆ่าไข่ไม่ได้เลย เก็บเลือดครับ ไปฝั่งนี้ ไปตุ๋ยดีกว่า ยิงมัน ยิงมัน เรียบร้อย เฮ้ย อยู่ไหนอีก อยู่ไหน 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 เหลือนี่ เหลือนี่ อยู่ไหนกันวะ เย่ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่มีใครตายใช่ไหม โอเค มีคนหนึ่ง ชิป หายแล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ใครชัดดาว มันเห็นวินตุน หนี วินตุนไม่เล่น วินตุนไม่เล่นด้วย ลืมไปมันไม่มี ไอตัวที่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เอาหายหมดละ เหลือรีเปอร์ครับ เหลือ ไม่ใช่รีเปอร์ดิ Victory โอ้ I like it ทำไมเราต้องพูดภาษาอังกฤษ โอเคครับ ชนะอย่างสวยงามครับ เล่นกับมันมากครับ ตานี้ Assassin Ad Diva GG ครับ GG พูดเลย GG อ๋อ ฉากไหนวะ อ๋อ นี่ไง ตายครับ ตายหมด ฆ่าไป 3-4 ตัว ให้นี่แล้วกัน อู้แดง 18,000 damage โดน พอๆกับไอ้นี่เลยอะ damage block ของฝ่ายตรงข้ามครับ Assassin 30 54 อิม <gasps> Genji ฮะ ฆ่าไป 25 ครับ ก็วันนี้นะครับ ก็พอแล้วครับ ก็บ๊ายบายนะคะ